สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตมุมมองของตัวคริปโตกันต่อนะครับ จะมาพูดถึงในส่วนของตัว Bitcoin ครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตมุมมองและก็ไอเดียในการเทรดไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ ที่ให้ให้ไว้อยู่นะครับ ก็จะมีจุด จุดที่ควรระวังนิดนึงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตคุยกันรายละเอียดในกันในคลิปนี้ว่าแผนเมื่อวานมี มีอะไรเป็นที่น่าสังเกตนะครับ แล้วก็มาอัปเดตแผนของการเทรดวันนี้รวมรวมถึงอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าราคายังไปไม่ถึงโซนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้ก็คือมาช้านิดนึงพอดีติดในส่วนของ ภารกิจนะครับ ก็เลย มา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 ช้านะครับ ก็ลองลองมาดูกันว่าวันนี้หรือว่าคืนนี้จะได้ไอเดียอ่ะหรือว่าว่าจะได้จังหวะเทรดเพิ่มเติมไหมนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในการแชร์มุมมองการเทรดดีๆแบบนี้ ที่เป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ กดติดตามแล้วก็หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าตรงไหนก็คือ กดค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อตามผมลงทุนคริปโตนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเปิดบัญชีกับทางทางทางช่องนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ ที่มุมขวาของจอได้ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นการเปิดบัญชีกับทาง Exness นะครับ ซึ่งเนื่องในตัวของบัญชีตัวเนี้ย ถ้าถ้าเราคลิกลิงก์เข้ามาเนี่ย แล้วก็เลือกเปิดบัญชีตรงเนี้ย ก็กรอกข้อมูลทำตามขั้นตอนครับ ส่วนวิธีการเปิดบัญชีเนี่ยผมจะแปะวิธีการเปิดเป็นเป็นคลิปอธิบายเนี่ยที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ลองไปเลื่อนดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่า วิธีการเปิดดู การเปิดบัญชีเนี่ยเปิดยังไงครับดูดูจากลิงก์ใต้คลิปก็ได้ หรือว่าคลิกตรง แบนเนอร์ตรงหน้าช่องนี้ก็ได้นะครับ ก็ข้อดีของบัญชีของ Exness ตัวนี้ก็คือ <coughs> ตรงครับไม่มีในส่วนของ เลือกบัญชีที่ไม่มีค่า spread ได้นะครับ ก็ใครที่กังวลเรื่อง spread ถ่างเนี่ยก็สามารถใช้เทรดกับ Exness ได้นะครับ บัญชี low spread หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ค่า swap เนี่ย ทางทางเราก็ไม่ได้คิดค่า swap นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เข้ามาเปิดบัญชี เพื่อเข้ากลุ่มด้วยกันกับเราก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไว้คุยแชร์มุมมองกัน นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจ อยากจะเปิดพอร์ตอีกแบบหนึ่งครับที่ไม่ได้ชอบเทรด forex นะครับ ก็สามารถเปิดกับทาง Bitkub ได้ก็คือคลิกลิงก์ ที่มุมขวาของจอตัวเขียวตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะมีลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะก็คลิกเข้ามานะครับ จะเป็นพอร์ตของทาง Bitkub นะครับ ก็กรอกข้อมูลที่อยู่อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสอีเมล รหัสผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ยืนยันตัวตน ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสินทรัพย์ให้เทรด อ่า ถ้าเป็นตัว Bitkub ก็จะมีเหรียญให้เลือกเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Exness เนี่ย ก็จะเล่นได้ทั้งสองฝั่งครับทั้งหน้าขึ้นแล้วก็หน้าลงนะครับ เหมือนที่ผมทำคลิปเนี่ย ของทาง Exness เนี่ยมันสามารถเล่นได้นะครับ แต่ทาง Bitkub เนี่ย ก็คือเล่นได้ตอนนี้เล่นได้ฝั่งเดียวคือฝั่งมองขึ้นนะครับ เหมือนกับเป็น spot ถ้าราคาขึ้นถึงจะได้ตังค์นะ ราคาลงไม่ได้ตังค์นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูแผนของเมื่อวานกันหน่อยครับว่าว่าเราพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะไปดูกันเลยครับ พักหนึ่ง แล้วลงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะหาจังหวะในการเข้าก็คือ อ่ะดูชุดนี้ก่อน จริงๆเข้าตรงนี้เลยก็ได้นะระวังขาดที่หายนี้นะครับสำหรับใครที่จะจะ short หรือว่า sell นะ short หรือ sell นะ เข้าที่ตรงนี้เลยก็ได้ระวัง cut ที่ high นี้ risk reward ของเราก็คือตรงนี้ break break ตรงนี้เลิกก่อนนะครับ target ขายในการทำกำไรของเรา อย่างน้อยตอนนี้ก็คือ low เดิมก่อน ตอนนี้อาจจะยังไม่คุ้มมากนะครับ แต่ก็ถือลุ้นหลุดครับ หลุดก็จะได้ตรงนี้ หรือว่าได้ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นมุมมอง triangle ก็จะได้ ได้เส้นได้ได้โซนล่างเนี่ยที่ผมตีกรอบไว้ อันนี้ไม่ได้ตีไว้ใช่ไหม ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้เป้าตรงนี้มันจะเป็นการ rebound ของ time frame เล็กน่าจะเป็นแค่หนึ่งนาทีเนี่ยตอนนี้มันก็ถึงโซน โซน target มาแล้วเนี่ยประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับตรงนี้จะเป็นแนว เป็นแนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มองว่าชุดนี้อาจจะเล่นเป็นแฟลตหรือเปล่า เนี่ย แนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามาเล่นที่แนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเป๊ะเลย เนี่ย แต่ เพราะก็มีโอกาสนะที่ชุดเนี้ย อาจจะยังไม่ลงอาจจะลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปอีกสักขาหนึ่ง แล้วก็ลง คิดว่าน่าจะเป็นแบบเนี้ย นะครับ ประมาณนี้ก็คือแผนเมื่อวานเราดักเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short นะครับ แต่ว่า จุดเข้าของเราเนี่ยก็ถามว่าก็ก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครรอจังหวะที่ rebound มาแล้วเข้าเนี่ย ก็ก็สวยอยู่นะครับ มันมีให้เล่นอยู่ประมาณสองช็อตนะครับเมื่อวานเนี่ย ก็คือช็อต อ่าช็อตตรงนี้ ช็อตเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปดู time frame เล็ก เมื่อวานที่เราคุยกันในในคลิปเนี่ย ตอนนั้นราคาก็คือ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแท่งนี้ที่เราคุยกันคือตรงกรอบนี้ อ่าตอนนั้นราคาเนี่ยก็คือตรงเนี้ยที่ผมบอกว่า ถ้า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 เราตอนแรกเราจะใช้แนวเนี้ยแนวแถวเนี้ย <coughs> เป็นโซนในการคัดเนี่ย ตอนนั้นราคามันดีดลงมาตรงนี้แล้วก็มีการดีดกลับเนี่ย เรา sell ตัวนี้หนึ่งไม้แล้วถ้าเกิดว่าใครมาเข้าตรงนี้อีกหนึ่งไม้ก็ได้นะแล้วก็วาง cut ที่ตรงเนี้ย แล้วก็ได้จุดขายก็ใกล้ๆ low เดิมนะตรงนี้ก็น่าน่าน่าจะพอได้อยู่นะครับแล้วผมก็บอกว่า ไอ้จังหวะที่ผมบอกว่าราคาน่าจะลงมาก่อนแล้วดีดขึ้นไปเนี่ย ราคามันเลือกที่จะขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลงมาเนี่ย แล้วค่อยดีดขึ้นไปแต่ว่ารอบเนี้ย มันดีดขึ้นไปผ่านไฮแล้วมันค่อยทิ้งตัวลงมานะครับ ใครเข้าจังหวะนี้อีกก็ก็ก็สวยเลยก็ได้ช็อตนี้อีกนะครับ ก็เป็นไปตามคาดก็คือราคาก็ยังยัง sideway อยู่นะครับณณวันนี้ก็คือยังมอง ยังมองว่า ถ้าจะเล่นตอนนี้ก็ยังยังเล่นหน้าหน้า sell ได้อยู่คิดว่าคืนนี้น่าจะย่อแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยไปนะครับ ก็คือมีมุมมองการเทรดมีอยู่สองเคสหลักๆนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีออเดอร์ฝั่งฝั่ง sell อยู่นะ อันนี้ของไทยเนี่ยก็มีอยู่มีอยู่ไม้เล็กๆครับไม่ไม่ได้เยอะ sell มาตอนนี้ก็คือก็หลุดลุ้นลุ้นหลุดแล้วกันครับคืนนี้ เดี๋ยวอาจจะไปวาง วาง เอส แอล ไว้ที่ทุนครับ ไม้นี้ก็อาจจะถือลุ้นหลุดเลยก็ได้หรือว่าจะเทกำไรไปครึ่งหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้ อ่ะสำหรับ แผนการเทรดของ วันนี้ก็คือ ก็คือเดี๋ยว เรามาดู time frame สี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวนะดูเป็น day ก่อนได้ไหม <coughs> โทษครับ day เล็กหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเป็น time frame สี่ชั่วโมง ในส่วนของ time frame ถ้าดูจาก time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย อ่ามุมมองนะตอนเนี้ยผมมองมองเป็นสองเคสนะครับถ้าเป็นเคสมองขึ้นเนี่ย ผมมองว่าชุดเนี้ย น่าจะเล่นอาจจะเล่น triangle หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็น triangle ของชุดชุดชุดแรกตรงนี้ก็คือ ชุดที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นขา A เนี่ยครับ เป็น A วงเล็บนะครับ และชุดเนี้ย ที่ที่ที่ลงมาเนี่ยครับ อาจจะ เล่นในส่วนของขา B ทั้งทั้งก้อนเลยนะครับก็คือ เป็น A น้อย B น้อย C น้อย D น้อยแล้วก็เดี๋ยวลง E น้อยนะครับ แล้วก็ ค่อยขึ้น เนี่ยไปหาโซนด้านบน เนี่ยจบ B ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปหาขา C โซนด้านบนนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเคสแรกอันนี้ก็คือเคสที่หนึ่ง กรณีเล่นเป็นเป็น triangle นะครับ B B ปรับรูปแบบ triangle นะครับ กรณี B เป็น triangle เป็น triangle นะครับ เขียนเขียนไม่สวยนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้เมาส์ แล้วก็ยังไม่ผ่านแนวต้าน trend line ขากดที่ที่เราตีไว้นานแล้ว การนชนก็มีมีแลบไปแต่ก็ยังไม่ผ่านก็ ยังปิดเหนือไม่ได้ครับก็กลับลงมาเล่นในกรอบเดิม อันนี้ก็เป็นเคสแรกนะครับ ต่อมาเคสที่สอง นะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันจะขึ้นเลย ถามว่าขึ้นเลยได้ไหมก็คือขึ้นเลยได้ ก็จะเป็นเคสเคสเมื่อวานนะที่ผมบอกก็คือ เคสเคสเนี้ยมันจะย่อลงมาก่อนอีกสักหนึ่งขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสย่อตื้นนะ แล้วค่อยแล้วค่อยไปหา target zone ด้านบน และอาจจะร่วง นะครับ อันนี้ก็คือเคสแรกนะครับ อ่าต่อมาเคสที่สองก็คือเคสที่ ที่มันจะขึ้นเลยนะ มันไม่ย่อแล้วก็คือหมายความว่ามันจบไปใน cycle นี้แล้ว ก็คือที่ผมพูดเมื่อวานคือมันย่อเป็นแค่ A B C ก็อาจจะขึ้นมาเป็น A แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จบ B ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แค่มี A น้อย มีขึ้นย่อย A น้อย B น้อย C น้อยจบ B ตรงนี้กำลังทำขา C อยู่ อาจจะเป็น อาจจะเป็น non หรือเป็น impulse ก็ได้ อาจจะเป็น A B C ก็ได้ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นขึ้นเป็น non นะเนี่ย แล้วก็อาจจะจบชุดแรกอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือเคสที่สอง เคสที่สองก็คือเคสนี้ก็คือกรณีที่มันถ้ามันจบเลย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยขอขออนุญาตตามเป็นมุมมองก็คือเคสที่หนึ่งนะครับ เคสนี้เป็นเคสหลักที่ผมตามอยู่ มองว่ามีโอกาสเป็น triangle สูงนะครับ กับเคสต่อมาก็คือเคสที่สามเนี่ย อันนี้มันจะลงลึกกว่าเคสที่หนึ่งนะครับ กรณีปรับแบบนี้ ผมเอาเส้นออกก่อนนะ กรณีปรับ เป็นเป็นแบบของแฟลตธรรมดา ก็คือชุดนี้ขึ้นมาเป็นอาจจะเป็นขา A นะครับ กรณีถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็นชุด correction นะครับ แล้วก็ชุดนี้ลงมาเนี่ย ก็ประกอบด้วยชุดย่อยก็คือเป็น A น้อย B น้อย เนี่ยแล้วอาจจะลงมาเป็นขา C นะครับ ซึ่งอาจจะลงมาถึงโซนนี้แล้วดีด แล้วก็ลงต่อแบบนี้ก็ได้ เนี่ยลงมาโซนนี้แล้วก็ดีดดีดสู้รอบหนึ่งนะแล้วก็ลงต่อก็คืออาจจะหลุดขา A หรือว่าไม่หลุดก็ได้ เพื่อจบ ขา C of B ตรงนี้ แล้วก็ค่อยไซด์เวย์เพื่อขึ้นต่อ ขา C ซึ่งส่วนตัวเนี่ยถามว่าเคสเคสไหนมีมีน้ำหนักมากที่สุดเนี่ยผมให้น้ำหนักเคสหนึ่งกับเคสที่สามนะมีความสมเหตุสมผลมากกว่า โดยเฉพาะเคสที่สามเนี่ยผมผมผมค่อนข้าง bias จะเป็นเคสนี้มากเลยเพราะว่าที่ผมบอกวัดเทียบให้ดูดีกรีเมื่อวานเนี่ย ราคาควรจะขึ้นประมาณช่วงช่วงกลางๆเดือนกุมภาซึ่งเคสเนี่ย มีความสมเหตุสมผลที่มันจะ จะขึ้นประมาณช่วงกุมภาได้นะครับ มันก็จะขนาด size degree พอๆกัน ซึ่งเคสนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ในชุดนี้ที่ขึ้นมาก็คือจะขึ้นมาเป็น A น้อย แล้วก็ B น้อย แล้วก็ C น้อย เพื่อจบ B ตรงนี้ และชุดนี้อาจจะลงมาเป็น Impulse หรือว่า Non ก็แล้วแต่นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครจะเล่นหน้า sell ก็ก็หาจังหวะเข้าได้นะระหว่าง cut ที่ high นี้นะครับ แต่ถ้าเบรกตรงนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะไปหาโซนด้านบนเลยนะครับ ก็จะเป็นเคสเคสที่สองนะครับที่เราตาม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู indicator กันบ้างครับ indicator เดี๋ยวก่อน แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญอื่นที่ผมอัพไปอย่างตัว Ethereum เนี่ยก็อยู่ในในในกรอบที่ผมให้เลยนะ แต่ตอนนี้เบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยวันนั้นเราคุยกันเนี่ยก็ sell โซนนี้นะครับ แล้วก็รอ buy โซนนี้ แต่ว่าราคามันมาไม่ถึงนะ น่าจะได้เฉพาะ short ที่ sell นะ ก็ขึ้นไปเนี่ยเราลุ้น target โซนด้านบนอยู่ แล้วก็ตัว เอ ดี เอ อ่ะ เอ ดี เอ เราก็ได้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  sell หรือว่า short ตัวนี้มานะ ราคาก็ลงมาไม่ถึงโซนแนวรับที่ผมให้ไว้ตรงเนี้ย มันดีขึ้นไปก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าตัว Binance เนี่ยน่าจะได้อยู่นะตรงนี้เนี่ย ลงมาประมาณสองรอบเนี่ย ใครรับมาก็ก็ลุ้นลุ้นต่อได้นะ เนี่ย ถ้าเบรกตรงนี้ได้อาจจะไปหาโซนด้านบน เหมือนเหมือนเหมือนจะล่วงแล้ว ถ้าหลุดตรงนี้มีโอกาสจะลงแรงนะ แต่ว่าอาจจะมีเด้งกลับขึ้นมาแล้วค่อยลงนะครับ ก็รอดูว่าถ้าใครจะเข้าก็วางคัดที่ที่ไฮนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าเข้าแผนก่อนก็ได้ แผนการเทรดนะครับก็คือ เราจะหาจังหวะ sell หรือว่า short นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าน่าจะเกือบไม่ทันแล้วเนี่ย ถ้าเรามาดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย สี่ชั่วโมงก็เป็นใกล้จะลงชุดนี้น่าจะเล่นผมว่าน่าจะเล่นถ้าลงมาหลุดตรงนี้ผมว่าน่าจะเล่น time frame สี่ชั่วโมง จิ้มจิ้ม oversold เนี่ยแล้วเป็น oversold oversold ยก low ของชุดเนี้ยแล้วอาจจะไปหาโซนด้านบนเนี่ยแล้วลงคิดว่าน่าจะเป็นท่าเนี่ยก็จะสอดคล้องกับเคสแรกนะถ้าแบบเนี้ยซึ่งอาจจะใช้เวลาวันสองวันนะครับ อ่าแล้วถ้าเรามาดู time frame สองชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็น oversold ยก low อยู่นะเนี่ยชุดเนี่ย ถ้าราคาลงมาจะเป็นใครที่จะเล่นหน้า buy นะรอดูโซนนี้เลยน่าสนใจในการเล่นหน้า buy นะ หลุดมาละ สามหมื่นหกถึงสามหมื่นเจ็ดนะถ้าไม่หลุดโซนนี้มีแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยแล้ววาง cut ที่ตรงนี้นะครับลุ้นก็คือใกล้ๆ trend line นี้หรือว่าสูงกว่านะครับ หรือว่าสูงกว่า นะครับ สำหรับอ่า หน้าหน้าหน้า buy นะถ้าหน้าความเสี่ยงของหน้า short ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะตอนนี้ risk reward อาจจะไม่ได้คุ้มมากนะเดี๋ยวลองดู time frame หนึ่งชั่วโมง ชุดนี้มีอ่ามี confirm เป้าลงของ divergence ของชุดหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็ รอราคา rebound มาแนวนี้ก่อนก็ได้ครับเนี่ยถ้ามันถ้ามันดีขึ้นมาให้นะ เนี่ย เราค่อยเข้าตรงนี้ risk reward ของเรานะครับก็ ถ้าเข้าตรงนี้ก็จะโดนประมาณนี้ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่า แต่ถ้าโอกาสจะได้นะ ก็หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสามก็ยังยังคุ้มกว่าเนี่ยถ้าถ้าเข้าตรงนี้นะยังคุ้มกว่า เริ่มดีมาแล้วหนึ่งต่อสองหรือว่าหนึ่งต่อสามเนี่ยรอราคาดีดมาใกล้ๆโซนเนี่ยถ้าดีดขึ้นมาชนเนี่ย เรา sell หรือว่า short ระวัง cut ที่ high นี้ นะครับเพื่อลุ้นขาย target zone ก็คือโซนนี้หรือว่าโซนนี้ ส่วนหน้าหน้า buy นะครับ หน้า buy เนี่ยถ้าราคาลงมาแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวที่แถวโซนเนี้ย confirm กลับตัวแถวโซนเนี้ยอันนี้น่าสนใจ ในการเล่นหน้า buy ก็ระวัง cut ที่ตรงนี้นะครับเนี่ย low เนี่ยหลุด low เนี่ยเลิกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น reward ของหน้า buy นะครับถ้าถ้าถ้าจะเล่นก็คือ อ่าถ้า risk เนี่ย reward น่าจะได้ประมาณแนวนี้หรือว่าสูงกว่าก็คือโซนนู้นเลย นะครับอันนี้คือเป้าของหน้า buy นะครับ ถ้าถ้าถ้า confirm ในการเบรกตรงนี้นะแต่ก็เอาเอาแค่เอาแค่ตรงนี้ก่อน นะครับถ้าเบรกตรงนี้ได้ไปหาโซนด้านบน แล้วก็ risk ก็คือความเสี่ยงก็คือจะอยู่ที่ที่ low นี้สมมติว่าเข้าตรงนี้นะครับ ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็คุ้มอยู่นะหนึ่งต่อสี่ก็ใกล้เคียงกันนะมองว่ายังเป็นช่วงของการ sideway อยู่นะครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดู time frame สิบห้านาทีบ้าง อ่า สิบห้านาทีเสียทรงแล้ว ชุดนี้ก็น่าจะเล่น ก็คือ สองชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยแหละครับ oversold ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเล่นสี่ชั่วโมง oversold นะรอดูว่าถ้าสี่ชั่วโมง oversold แล้วยืนตรงนี้ได้เนี่ย น่าสนใจในการเล่นหน้า buy นะถ้าเกิดว่า หน้า sell ไม่ทันนะ เพราะว่าหน้า sell เนี่ย ถ้าเข้าก็ อาจจะรอดีดก่อนที่ผมบอก เดี๋ยวขอดูห้าทีเนี่ย ก็อาจจะมันมัน เนี่ยก็ลองดูเนี่ยมันโดนโดนเท่านี้ ถ้าเข้าตรงนี้นะเนี่ยมันมันก็ไม่คุ้มเนี่ย แล้วเป้าขายอย่างน้อยก็แค่โซนนี้เอง อาร์ อาร์ มันไม่คุ้มมากแล้ว เสียเปรียบด้วยซ้ำ รอเล่นหน้า buy ก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าหน้า sell ไม่ทันแต่ถ้าเกิดว่าราคามันเกิด วกกลับขึ้นไปเนี่ย อันนี้น่าสนใจเนี่ยอาจอาจกลับมาที่โซนนี้ก็ได้ แล้วลงเนี่ยน่าสนใจ ก็เป็นทรง invert เนี่ย แล้วก็ลง ประมาณนี้ก็หวังว่าจะ เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับก็คือเดี๋ยวรอ รอเล่นหน้า sell ครับรอดู time frame สองชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงครับลงมา oversold ชุดเนี้ย แนวรับที่น่าสนใจก็คือตรงนี้นะครับวาง cut ที่ตรงนี้ นะครับเพื่อลุ้นขายก็คือ target zone นี้หรือว่าสูงกว่านะครับ
ผมไปดู ก็เดี๋ยวผมขอจบจบคลิปนะครับว่ามุมมองก็ไอเดียประมาณนี้ครับการเทรดการเข้ามานี้เราไม่ได้ขึ้นราคาลงมาให้ครับ
ไม่แน่ใจว่าคืนนี้ราคาจะลงมาให้เล่นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวตั้ง alert ไว้ ถ้าลงมาอันนี้น่าสนใจอ่าผมบอกไปแล้วว่าหน้าหน้า buy รอรอดีด buy แล้วเข้าแล้วก็หน้า sell ก็ หน้าหน้า buy รอรอราคาลงมาตรงนี้ ส่วนหน้า sell ก็รอดูจังหวะที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตฝาก อีกอีกรอบหนึ่งก็คือใครที่อยากจะเปิดพอร์ตนะครับก็ สามารถ คลิกเข้าไปนะครับสมมติว่าเข้าไปดูวิดีโอนะครับมันจะมีลิงก์อยู่
ใต้คลิปนะครับ
ตามก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมี จะมีวิธีการเปิดบัญชีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดบัญชีกับทางช่องครับกับทาง Exness เนี่ย ก็คลิกที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเปิดบัญชีก็จะอยู่ตรงช่องตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับเป็นลูกค้า Exness เดิมอยู่แล้วเนี่ยอยากจะย้ายมาอยู่กับผมเนี่ยให้ที่ผมเป็นผู้ดูแลนะครับจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่อพูดคุยอัปเดตแผนการเทรดประจำวันเนี่ย ก็ทักแชทไปแจ้งเจ้าหน้าที่ของทาง Exness ได้นะเป็นการย้าย ไอ บี มาที่หมายเลขตรงนี้นะครับแจ้งเขา รอประมาณ สองถึงสาม วันนะครับก็ ก็จะย้ายก็มาแจ้งผมอีกทีหนึ่งเลยผมก็อาจจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ อันนี้สำหรับ Exness นะครับก็ถ้าเปิดบัญชีคลิกลิงก์นี้นะครับแล้วก็วิธีการเปิดดูตรงนี้นะครับลูกค้าเก่าดูตรงนี้ สำหรับใครที่อยากเปิดในส่วนของตัว Bitkub ก็คลิกที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คือจะทักแชทในเพจนี้ก็ได้ หรือว่าจะแอดไลน์มาถามผมก็ได้นะครับ ถึงการอาจจะเป็นการย้ายสำหรับลูกค้าเก่าก็ได้ หรือว่าลูกค้าใหม่ก็ได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ก็ แผนในการเทรดวันนี้ก็ มีประมาณเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีในการเทรดครับ ขอบคุณครับ